สวัสดีค่ะท่านผู้ชมในวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ภาคเหนือและอีสานอากาศหนาวใต้ฝนตกหนักสาเหตุเพราะมวลอากาศเย็นปกคลุมภาคเหนือและอีสานขณะที่ร่องมรสุมพาดผ่านภาคตะวันออกภาคใต้ตอนบนประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้ตอนล่างและอ่าวไทยทำให้ทั่วไทยยังคงมีฝน สำหรับคลื่นบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรภาคเหนือมีฝน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่มีฝนตกแถวแถวเชียงใหม่ลำปางแพร่น่านตากสุโขทัยกำแพงเพชรพิษณุโลกพิจิตรและเพชรบูรณ์อุณหภูมิอยู่ระหว่าง ยี่สิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ มีฝนตกบริเวณจังหวัดนครราชสีมาอุบลราชธานีขอนแก่นเลยหนองคายชัยภูมิหนองบัวลำพูอุณหภูมิอยู่ระหว่าง ยี่สิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสภาคกลางมีฝน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่บริเวณนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทสุพรรณบุรีกาญจนบุรีราชบุรีนครปฐมสมุทรสงครามและสมุทรสาครอุณหภูมิอยู่ระหว่าง ยี่สิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนอง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่มีฝนตกบริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดทะเลมีคลื่นสูง หนึ่ง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรอุณหภูมิอยู่ระหว่าง ยี่สิบสี่ถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนอง และฝนหนักบางแห่ง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลายะลาและนราธิวาสอุณหภูมิอยู่ระหว่าง ยี่สิบสี่ถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสความเร็วลม สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงคลื่นทะเลสูง หนึ่ง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนอง และฝนหนักบางแห่ง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ฝนจะตกบริเวณจังหวัดภูเก็ตกระบี่ตรังและสตูลอุณหภูมิอยู่ระหว่าง ยี่สิบสี่ถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียสคลื่นทะเลสูง หนึ่ง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นอาจสูงมากกว่า สอง เมตรกรุงเทพและปริมณฑลมีฝนตกร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่อุณหภูมิอยู่ระหว่าง ยี่สิบหกถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส จบการรายงานพยากรณ์อากาศประจำวันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขอบคุณทุกการรับชม